อาเล็ก โบ ควงกันไปดูงานศิลปะ มุ้งมิ้งหนักมาก อยากทำอะไรก็ทำ ไม่ต้องแคร์ใคร เป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มอเล็กธีรเดชและหวานใจนางเอกสาวสวยร่วมช่อง โบเมลดา ที่มักจะมาเสิร์ฟความหวานให้แฟนๆได้ฟินกันอยู่บ่อยๆ โดยก่อนหน้านี้ทั้งสองยังได้บินไปร่วมงาน ซี โอ เอส เอ ดับเบิลยู ยี่สิบสาม Fashion Week New York พร้อมกับอัปเดตภาพผ่านทาง อินสตาแกรม ให้แฟนๆได้เห็นกันรัวๆ ล่าสุดโบได้ควงอเล็กไปเที่ยวชมงานศิลปะ ผลัดกันถ่ายรูปสุดมุ้งมิ้ง พร้อมลงแคปชั่นว่า อยากทำอะไรก็ทำ อยากนั่งตรงไหนก็นั่ง เจอภาพความน่ารักของทั้งคู่เข้าไป ก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาแซวในความน่ารักของคู่นี้กันเพียบว่า คนสวยน่ารักทำอะไรก็น่ารักไปหมด นั่งข้างตาแปะ ไอ้เต้าน่ารักจังเลยงับ หวานไม่แผ่ว ผลัดกันถ่ายรูปน่ารักมาก นิวยอร์กหวานมากแม่